อาบัดนี้ มาฟังลำลองส่งใจไปเมืองเซโปน โอ้ยละสงสารเฮ สงสารไอเดือดน พี่น้องเมืองเซโปนถือไผตองไล่มองมนนรยาย สวงสวรรค์บ่รู้ตน ปล่อยน้ำฝนอยู่ฟ้าไหลมาท่วม หมู่ป่าสาเอ้ยไหลมาท่วม หมู่ป่าสาเรโนโอ้ย โอ้ยนาโอ้ยโน เฮ ดานา บัดนี้แสนสงสารพี่น้องที่เราอยู่เมืองเซโปนพุ่นแล้ว แต่ละคนแสนอับอังอยู่ใจเอาเดือหาย อันตรายไว้วุ่นหุ่นแหงแม่นหายเองย้อนฝนเองจากฟ้าไหลมาย้อยหลังดิน สายน้ำเสปันปีนล้นฟังบอนดินเพียงนี้แล้ว สายน้ำเสบังเหียงบ่เอียงหนีไหลน้องหล่น ไหลมาปนกับเสกอกถอกเทลงให้ปีปนรวมกับน้ำเสโปนไหลเวียนวนลืบท่วมเมืองบ้านอย่างไว้ เหตุแนวไรก็บ่ได้ โอ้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  โอ้ โอ้ย โอ้ ย อันนี้เหตุแนวไรก็บ่ได้ธรรมศาสตร์อีสานีแล้ว เหลือแต่เพียงหลังคาเบื่อละอาพังหาย ความเสียหายหลายด้าน เห็นแล้วคิดสงสาร พี่น้องบ้านโพนม่วงโอ้ย โอ้ย โอ้ยน้ำไหลดวงดึบท่วมเหือนยังตั้งแต่หลัง ฮอดวัดว่าก็บ่ยัง น้ำไหลทางบ่ยังเหลือนี่แล้ว มีหลายคนพากันเฟื่อขึ้นอยู่หลังคาบ้าน สายลำธารมันหายพร้อมทำลายบ้านนาบ่คือเป็นตาเงืดงอเหลือหายนายบ่เศร้า แล้วก็ไหลดวงเขา บ้านท่าคงมอลงหนีแสนเต็มที่ปาสากรหาบ่อนนอนบ่มีซ้ำ ทอลากำเอาหายความเสียหายในท้องถิ่นคิดสงสารบ่สิ้นเมืองบ้านถือกลมดวง ไผก็ได้แต่ง่วงบ่ฮู้ปองหนทางไป สายน้ำไหลหุ่นแห้งแต่แกงมาน้องหล่น มีหลายคนปีนขึ้นยืนหลังคาถาบหมูซอยความลำบากบ่น้อยคอยท่าแต่หมูเอา แสนทวีอังเอา โอ้ โอ้โอ้ย โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ ย อันนี้แสนทวีอังเอาเขาของสิ่งสูญเสียหายแล้ว เป็ดไก่งัวควายตายลองไหลไปในน้ำ มีแต่ความเจ็บซ้ำ ทอละกรรมเป็นตาในโอ้ยโอ้ย โอ้ยขอวอนพวกเอื้อยอายขอวอนพวกเอื้อยอายอยู่ในคุ้มควงดาว ละจงพากันยีฝ่าวก้าวไปซอย คอยล้นนี่แล้ว ยามสับสนยาไหลถอยให้ซอยกันเอาไว้ ไผมีป่ามีเขามีพริกเกลือเสือส่งลุงมีแพ้ว่าผ้าห่มตุ่มทั้งแนวใส่ครบเครื่องเฮือน ให้มาซอยหมู่เพื่อนยามลำบากแสนสาหัสนี่แล้ว สภาพการมันหัดให้เบิ่งกันอย่าวางไว้ ขอฝากใจนำเพื่อนคนหนาวทางน้อยใหญ่ซอยกันไปผู้ละน้อยพอยไหลมันซอยแห้ง ยามสวรรค์กันแกงเฮาต้องแบ่งปัจจัยนี่แล้ว ซอยแก้ไขสาสางอย่าสิวางกันแท้ หาสองทางมาแก้ไขกุญแจให้เห็นปองซอยเหลือสาว พี่น้องถือไพ่ตองให้พองใส สาธุเด้อพี่น้องเมืองเซโปน ให้เจ้าพ้นข้อหายพอตั้งแต่แนวดีนี่แล้ว แนวที่เป็นลาคีให้ลองหนีไปในน้ำ สิ่งดีงามให้มาเต้า ผมพี่น้องของเฮาเมืองเซโปนให้พูดพองโอ้ย โอ้ยปากความมองถิ่มลองน้ำให้เหลือไว้แต่สิ่งดี บาดนี้น้อขออวยพรในท่อนี้หลานสีห่างแม่นลาไป ฝากหัวใจในเสียงลำนี้ซ้ำ สีส่งไปถึงเจ้า ขอให้อายความเศร้าเบิดสู่คนน้อยใหญ่ส่งเสียงลำแทนใจฝากไปให้พี่น้องเซโปนนี้คู่สู่คน บัดนี้หลานบุญคำสุขเจริญสิเริ่มต้นหาหมองอวยแม่นดาดงนี่แล้ว หาบอนผงเสียงลำสำพอเพียงนี้ ถึงหน้าที่ศิลาญายลำเหืองหลายเขาสีลา กับปันท่ามวลพี่น้องโอ้โหย ให้ยืนมัน คู่สู่คนความจนนั้น ให้ห่างนี้บุญเฮามีเอ้ย โอ้ยนาโอ้ยนอเฮ เอ้ย นานา สาธุเด้อ ขอให้พ้นเคราะห์หาย พวกหมู่มวลประสา ทางเซโปนให้อยู่ดีมีแห้งเจ้า แนวดีๆไหลมาเข้า แนวบ่เป็นตาเอาไปน้ำน้ำเบิดทุกอย่างขอให้ทางพี่น้องยืนมั่นคู่สุคนสาธุสาธุสาธุ อ่าบัดนี้